เบิกฤกษ์เบิกชัยปี 2564 ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทุกท่าน FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขเฮงรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหลายหลายเท่าครับ ขอให้มีแต่โชคดีครับ สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับ ดวงชะตาของท่านในปี 2564 นั้น นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวพฤหัสนะครับดาวเจ้าเรือนลัคนาของท่านนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีอีก นะครับคือเรื่องของเรื่องแบบนี้ครับ ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีมีน ย้ายราศีมาช่วงปลายปี 2563 คือในวันที่ 14 พฤศจิกายน ย้ายจากเรือนการงาน ไปสู่เรือนลาภะนะครับย้ายจากภพที่ 10 ไปอยู่ภพที่ 11 นะครับเท่ากับว่าดาวเจ้าตัวของมีนเองก็ไปอยู่ในเรือนลาภะด้วย
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
อีกอย่างหนึ่งนะครับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนนั้น ก็ย้ายไปอยู่กับดาวเสาร์ด้วยเช่นกัน นะครับและในช่วงมกราคมดาวพุธก็มาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีมีน อยากจะบอกกับชาวมีนแบบนี้ว่าจริงๆแล้วภาพรวมๆของชาวมีนในปี 2564 ซินแสหมิงถือว่าเป็นปีที่ดีของคุณนะครับ คุณจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างแล้วเป็นการริเริ่มอะไรใหม่ๆที่ จะไปได้ในทางที่ดี เหมือนกับดวงชะตามันมีพี่เลี้ยงนะครับคอยผลักดันหรือคอยแนะนำช่องทางต่างๆที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมีน ช่วงมกราคมที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นนำไปแล้วว่าดาวโคจรไปอยู่ในภพลาภะอยู่3ดวงตั้งแต่ดาวเสาร์ ที่เป็นเกษตราธิบดีดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีมีนและดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรือนคู่ครองและดาวเจ้าเรือนพันธุเรือนครอบครัวยวดยานพาหนะของชาวลัคนาราศีมีน ดาวทั้ง3ดวงนี้มาชุมนุมกันอยู่ในเรือนลาภะของชาวมีนแสดงว่า มกราคมคุณมีโอกาสจะได้รับสิ่งดีๆนะครับอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นต่างๆที่ดีๆแม้มันจะเหน็ดเหนื่อยหรือมันจะยากสักนิดหนึ่งแต่ชะตาจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี นะครับแล้วพอต่อเข้าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นดาวโคจรไปอยู่ในภพลาภะถึง
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 LINE ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ไล่มาตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์ ซึ่งแน่นอนที่สุดเสาร์ครองตำแหน่งเกษตรอยู่แล้วหมายถึงความมั่นคงการลงหลักปักฐานที่แน่นอนเกษตราธิบดีเป็นดาวเป็นตำแหน่งที่ส่งผลเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ ดาวอาทิตย์เองก็โคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะเช่นกันแล้วได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ดาวเสาร์เนี่ยครองอยู่ในเรือนเกษตรเรือนตัวเองในภพลาภะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดาวศุกร์กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำก็โคจรมาสมทบด้วยผมบอกเลยครับว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ดาวมาชุมนุมอยู่ในภพลาภะเยอะมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นั่นก็หมายความว่าคุณจะได้รับโชคดีต่างๆในเรื่องของการเงิน นะครับในเรื่องของลาภผลการเงินการทองจะเริ่มต้นตัดสินใจใดๆก็ตามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไม่ผิดพลาดแน่นอน จะมีอินคัมที่ดีเข้ามาจะได้รับความสำเร็จต่างๆแล้วก็การเงินการทองจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าคู่ครองหรือคนรักนั้นเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณมากทีเดียว สังเกตง่ายๆว่าดาวพุธนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนั้นยังคงเกาะเกี่ยวกับดาวหลักๆของคนอยู่ถึง4ดวง แสดงว่าปี 2564 นั้นทิศทางดวงของคุณคู่ครองเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการดำเนินชีวิตของคุณอย่างมาก แต่เข้ามาเกี่ยวข้องในทางที่ผลักดันหรือในทางที่ไปในทางที่ดีนะครับต้องบอกว่าในปี 2564 ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความรู้สึกเขาเรียกว่าเหมือนกับมันมีความมั่นคงมั่นใจในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะดาวต่างๆมันอ่านไปทำนองนั้นหมดเลย ช่วงเดือนมีนาคมเป็นหนึ่งเดือนที่ชาวลัคนาราศีมีนจะมีอุปสรรคนะครับมีเรื่องเครียดเข้ามาดาวศุกร์ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพวินาศ ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพวินาศให้ระมัดระวังความขัดแย้งกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมีนาคมยังต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวเองจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คิดให้รอบคอบเป็นช่วงเดือนที่ไม่ค่อยดีนักแล้วขับรถขับรา
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666
ระวังด้วยนะครับ ดาวอังคารไปโยกหน้าลัคนาราศีมีนดาวเสาร์โยกหลังชาวลัคนาราศีมีนก็ช่วงเดือนมีนาคมก็จะเครียดหน่อย นะครับ แล้วก็เดือนมีนาคมเช่นกันดาวอังคารนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรไปสัมพันธ์กับดาวราหู มันอธิบายความได้อย่างนี้ครับคุณนะครับอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างซึ่งมันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องการเงินซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำคัญระหว่างความถูกกับความผิด มันอยู่กึ่งกลางระหว่างการที่คุณจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายแล้วนะครับถ้าคุณเลี่ยงที่จะตัดสินใจในช่วงมีนาคม ให้มาตัดสินใจในช่วงเมษายนผมว่าจังหวะมันดีกว่าแล้วก็ช่วงเมษายนนั้นต้องบอกว่าดาวศุกร์เองก็มาทับลัคนาราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดมาอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำอยู่กับดาวอาทิตย์คู่สมพลแสดงว่าช่วงเดือนมีนาคมนั้นเดือนเมษายนนั้นชะตาจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน และจริงๆแล้วดาวพฤหัสนะครับที่ผมบอกว่าย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยย้ายมาตั้งแต่วันที่14พฤศจิกาอยู่ไป4เดือนครึ่งถึงวันที่29มีนาคม แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพฤหัสดาวเจ้าตัวของท่านไปอยู่ในเรือนวินาศแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกครับจริงๆแล้ว การที่คุณเข้ามาอยู่ในภพวินาศตรงนี้นะครับมาอยู่ในเรือนของดาวราหูถ้าแปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งคือ คุณนะครับอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันประสบความสำเร็จหรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณไม่ค่อยอยากจะเกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกมากนักแล้วก็ไปอยู่ในเรือนของดาวราหู
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 LINE ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
หมายความถึงว่าคุณอาจจะอยากที่จะแสวงหาความรู้อะไรใหม่ๆหรือทำให้ตัวเองเก่งหรือเอ็กซ์เพรสไปทางด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ นะครับแต่อย่างไรก็ดีครับดาวพฤหัสที่โคจรตรงนี้นะครับที่ในช่วงเดือนเมษายนจริงๆแล้วเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับไปอยู่ในเรือนของดาวราหูถ้าให้ระวังไว้นิดนึงก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหุ้นส่วนอย่าพยายามเอาตัวเองไปหุ้นส่วนกับใครที่มันดูแล้วสลับซับซ้อนเกินไปก็คงจะมีแค่นั้นนะครับ พฤษภามิถุนายนนะครับเป็นอีก2เดือนที่ชาวลัคนาราศีมีนชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก มีโอกาสนะครับอาจจะต้องเดินทางหรือว่าต้องทำอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆเป็นเรื่องใหม่ๆสำหรับคุณแล้วก็จะส่งผลได้ดีนะครับถือว่าเป็นการลองทำอะไรใหม่ๆสำหรับคุณ แล้วก็ดาวที่มันส่งผลในช่วงประมาณเดือนพฤษภาและมิถุนายนนั้นต้องบอกว่าดาวที่เข้ามามีอิทธิพลกับชาวลัคนาราศีมีนไล่มาตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวพุธรวมไปถึงดาว ราหูและดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนพันธุกับดาวอังคารแสดงว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยมันเล็งไปยังเรือนการงานของชาวมีนคุณน่าจะได้เริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดีอาจจะเริ่มต้นธุรกิจขยับขยายงานหรือว่าเริ่มจับทางการตลาดถูกและทำแล้วมันแฮปปี้ยิ่งขึ้นในช่วงพฤษภามิถุนาแล้วพอมาถึงกรกฎาคมก็จะเป็นเดือนที่คุณนั้นได้เงินได้ทอง กรกฎาคมชาวลัคนาราศีมีนนั้นดาวศุกร์และดาวอังคารตีโกนถึงชาวลัคนาราศีมีนเขาเรียกตีโกนร่วมธาตุน้ำเป็นการตีโกนที่ให้คุณประโยชน์กับชาวลัคนาราศีมีนอย่างมากคุณจะได้เงินได้ทองจะมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองกรกฎาคมมีโอกาสจะทำงานใหญ่สำเร็จด้วยนะครับส่วนในเรื่องความรักก็จะขยับเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นต้องบอกว่าปี64ชาวมีนนั้นรู้สึกสบายใจเกี่ยวเรื่องความรักขึ้นอย่างมากหลังจากที่ผ่านมาชาวมีนมีความรู้สึกว่าความรักโคตรแม่งเอ้ยลุ่มลุ่มดอนดอน <laughs> แต่ว่าปี64กลับมีความรู้สึกมั่นใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้นนะครับมัน ทำให้คุณมีความรู้สึกกล้าที่จะ outgoing ไปทำอะไรมากขึ้นนั่นเองนะครับ สิงหาคมระมัดระวังปากเสียงจุกจิกกับแฟนเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ให้ระวังเรื่องของความคิดตัวเองอาจจะมีปากเสียงจุกจิกเล็กๆน้อยๆเพราะดาวศุกร์กับดาวอังคารเองก็โคจรไปอยู่ในเรือนอริ นะครับฉะนั้นช่วงเดือนสิงหาคมจะพูดคุยเจรจาอะไรกับเรื่องกับคู่ครองหรือคนรักพยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนิดหนึ่ง กันยาตุลาเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องความรักนะครับคนโสดมีโอกาสจะเจอคู่นะครับชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ชาวลัคนาราศีมีนนั้นใครที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับช่วงเดือนกันยาตุลานั้นมีโอกาสที่จะได้อะไรดีๆจากคนรักคู่ครองนะครับหรือใครที่กำลังจีบกันอยู่หรือจีบกันมาก่อนหน้านี้อาจจะมาสรุปเป็นแฟนกันในช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับแล้วก็ช่วงวันที่28กันยานะครับดาวมันก็เดินกลับมาที่เดิมนะครับดาวพฤหัสก็เดินกลับมาอยู่ในภพลาภะที่เดิมนั่นก็หมายความว่าดาวเจ้าตัวเองนั้นมาเป็นลาภะอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี สถานภาพในด้านการเงินช่วงปลายปีก็มีความมั่นคงอย่างมากทีเดียวนะครับ พฤศจิกายนนะครับคงจะเป็น1เดือนนะครับที่จะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าทั้งดาวพุธดาวอังคารดาวอาทิตย์นั้นโคจรเป็นมรณะกับชาวลัคนาราศีมีนระวังเรื่องข้อตกลงสัญญานะครับการถูกหลอกนะครับหรือไม่ก็คือว่าการที่คุณไปตกลงสัญญาหรือ contract อะไรกับใครแล้วข้อตกลงมันไม่ชัดเจนเลยมีโอกาสเสียเปรียบมีโอกาสที่คุณเองนั้นจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นักฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกาหลีกเลี่ยงการทำสัญญาอะไรที่มันไม่ชัดเจนหรือข้อตกลงอะไรที่คุณดูแล้วไม่ชัดเจนก็พยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องก็แค่นั้นเองนะครับ ช่วงเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีชาวมีนก็ happy ฉะนั้นผมดูแล้วภาพรวมๆของชาวมีนในปี 2564 เวลาผมดูการโคจรของดวงดาวรอบวงโคจรต่างๆเนี่ยผมมักจะเอาปีนี้ไปเปรียบเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วมาเปรียบเทียบกับปีนี้เสมอบางทีมันได้คำตอบบางอย่างที่จะบอกให้กับคุณได้และก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีคือชาวลัคนาราศีมีนที่ชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น เห็นได้ชัดเจนคือเรื่องความรักคู่ครองมีโอกาสจะลงหลักปักฐานกับคนรักคู่ครองแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าดาวความรักของชาวมีนนั้นคือดาวพุธมันก็มีความเดินเรรวนอยู่เหมือนกันแสดงว่าต้องเป็นความรักที่จะต้องอยู่แบบไปไปมามานะครับแต่เรื่องของความสบายใจหัวจิตหัวใจแล้วกลับมีความรู้สึกสบายใจมากกว่าช่วงปีที่ผ่านมาในเรื่องของความรักด้วย นี่บอกได้ชัดเจนแบบนี้ครับของชาวลัคนาราศีมีนและสุดท้ายนี้นะครับดวงการเงินของชาวมีนภาพรวมๆผมว่าปีนี้ได้ลงหลักปักฐานทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาแล้วคุณจะ happy และ success มีความรู้สึกสบายใจกับมันมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีครับซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับฮ่าฮ่า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยผ่านสายตาท่านผู้ชม 80,000 ถึง 100,000 วิวต่อวันเจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID masterming 6666